สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหุ่นยอดมนุษย์ ไม่ใช่อุลตร้าแมนนะเพราะว่าผมดูทรงแล้วมันไม่ใช่อุลตร้าแมนแต่ตัวนี้มันเป็นงานจีนนะ ตัวใหญ่ ใส่ถ่าน นี่ไงครับ ก็น่าจะมีไฟมีเสียงด้วยนะอ่ะงั้นมาดูหุ่นตัวแรกกันดีกว่านะ ส่วนหัว ดูจากทรงแล้วน่าจะเหมือนกันทุกตัวเลย คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นยอดมนุษย์ทางฝั่งจีนหรือเปล่านะ อ่ะด้านหลังมีรู ใส่ถ่านด้วยเดี๋ยวขันน็อตก่อนนิดนึง3A 2ก้อน ไหนดูสิ เดี๋ยวปิดก่อน สวิตช์น่าจะอยู่ตรงกลางนะ นี่ไง ขยับได้นะ เป็นเสียงภาษาจีนด้วย จบแล้วเหรอ โอ้มีแค่นี้เอง ชุดนี้ดูท่าจะตั้งยากนะ มาดูหุ่นตัวที่สองกันบ้าง ไหนดูสิตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกับตัวแรกเลย นี่ครับ เดี๋ยว มีน็อต ปิดมาให้ทุกตัว2 3A 2ก้อนเหมือนกัน โอ้ ภาษาจีนด้วย ก็ขยับได้นะนี่ไงครับ ขยับได้นะ ถ้านั่งกลางขาเลย ขยับได้รอบเลยนะชุดนี้ ตัวนี้เสียงดังดีอ่ะมาถึง หุ่นตัวสุดท้ายกันบ้าง ส่วนหัวนี่คล้ายๆกันหมดเลยนะผมดูทรงแล้ว ตรงนี้มันมีสวิตช์กดตรงข้างลำตัวนะครับสังเกตดีๆนะตรงนี้ไม่ได้กดตรงหน้าอก อ่ะ เดี๋ยวขอ ถอดน็อตละกัน โอ้ 2A ตัวนี้ใช้ 2A ไม่ใช่ 3A อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ตัวนี้ใช้ถ่านก้อนใหญ่ขึ้นมาหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว ได้ไหนกดดูสิ ภาษาจีน ขยับได้นะ หมุนได้รอบเลย ชุดนี้ตั้งลำบากสักนิดนึงนะเพราะว่า ขาสอง เดี๋ยวดัดให้ตรงๆก่อน เดี๋ยวผมจะลองให้ตั้งสองขายืนแล้วให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ครับชุดนี้ก็ตั้งยืนสองขาได้นะแต่อาจจะตั้งยากสักนิดนึงเพราะว่าขามันอ่อนมาก ดัดแขนได้แบบนี้แหละนะ ครับ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้งานจีนนะครับ เป็นของก๊อปเอา เป็นยอดมนุษย์ทางฝั่งจีนนะครับ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ